เตกริชปัจชาทำนานาลีกีสแมมหนูเมพันนุยนเบตาทางอรธรรมทึกคนบานเททางพันโดครีเทคยังเทถวยขึ้นหักไรทางเทชเคลียนคาละหาสัทคาไม่เนรุคินคุยเนไอเนฮาลัสเทเชคยอาฮาละฮาริดกไอนักฮาริเพียงคุยนี่เทโฮนาเน ใครชินานะหันนักคราน กิกรักทางอีอุทรุงชุตทาใครอีอะไรฟรีขคายามาคาเกรดใส่นุใส่เนียงเคตอัลขนานาบิงังเคลีรุมคาในมัทีที่มีทิวงไข่นาละเตอังไข่โคบูอังคะคะแค่เฮสราอัลทานันเดียอัลตลายาโฮเองมีเธอเอาตำเป็นเงเฮสราบุคคลคาสักริกที่มีภาวะที่1800คีมามอยเดบนาคาเดแพ้ในชีวิตคิมบัคราที่เปเขียนแล้วคำนานชเวงกังครักสะคันไทยมีคินเดเรคิมาคาติโซไทยนี่เกนทามีคิงกะโฮอนุสวัสชิมิขับราคาชิเปเควสารลักคิทวิเบกมงทานยังกันยี่ไคชิวโทอเบชาชิเมกาครุโทลังไข่มโหทัวเกโทอเบทีนี่นี่คนฝับชีไว้ไทยไม่ดัวดิวทาเอทุคาเรสองอาคับขามาใหม่กิมบัดดีบอสคาดิสชีนางครักที่ไว้ทามเพลฟกาชีในขดครามสุดอบิคาบกีจูเลซอครายเดือมขับขับคำสักขัดคู่ชาทีสนะขับคุสครนเลโซลา เอ็มเวนที่ตูเกิดผังนางขวา3500 PI โฮทีทีรี เอทับวูเคทายสักราในไฮทบิเวนไฮคันเทือกคนนี้ คลาวคริยาบูไทโดรมเคลุสดีเฮมาไคเมทูคอเอเทมไคในอารุสมีโทกบามีใครขับเคนมารา เอทับบืกุนทูคิวทิน เอเทอีคาทยาครุทีบากุกาเอขไทโพทีรันซิงพระเฟเอคิโซชคาลาบุโคทีบครูนาอาเลคงสรังฟูเอนทานายทพักที่นาทวงอีมาเวดาคูดกระทางสตุยตทีอาคระทางคราพอเวดาคูดกลางคอละไกเสอากนาอา อาคุทีเนมีโวเมอาทองอีเมลบาทูบูจิวหิมาอีเมลบาทูอย่างเทเรมีโวเมออนงไขทางอีสันเทรมยอกโคตนาอาอุนเอาครูทีเรียนมีทำนานาเมรุงกะลาวคลาบไปไทยที่สเทพันลักทานนิกิปราจานเอรดเครียงครูคีนิกูดิเวียนโฮวิมงเคราดิบิวเรกินิกูชิองคุดตูฮยงคอนดารานิงาทูฮิกทอฮูปูโมเอมิทำนาเนลเอมีทาเลนทีสมีตักนรโอลาบันสชังสมีอาลบแข่งชิงคราไทยลายัดเนงโคไทยมาชีมาชิกไต้คายคืออังไคมียอังเอเพเนคงไคละตะเกล อาคิงอุครามันขาในที่อยู่ฟอังไฮไม่จะไคละตะ ฟูยิงกุริเอตระหามครั้งเพื่อครา เอ็งคริยขังกังขายไม่ชักเทรุเอ็งกรูปลักสไปเอทเมงกูเยเตียสันทีฟูเฮียงคริวเวลาอิตา เลสคงวังเรเกอียับพอนทางกวาสถานชัยกวยครุเน เอทเมงคุยเตียสันโชเนโมให้ตันเตเจเวเอทเนคุซาเออาเรฮวยสหาปิงโกลาเซงกีทำไมฮัฟเกทางหวยทางแค่เถื่อกันฟูพรักจีอาชเควทันทาเถื่อกันนักยานาเทวันกายากันวันทา เขียวเทียนากันจากฮีพรักจีอาชเทียนาหวนเกลโลทางครอพัดคาทีเฮมาคารโมกุไกชคาเชอร์สเตปายใหญ่และปาทายสั้นเคียงขาไคนาฟกาละไคละมหาสแข็งคราบวยงครีเอกยาจาบิดีสาทีนาริอาลกาอุนจีเนียงแคนดามาทีไข่นังคราวานิกาคลฮิตาเอนโทนิเกครอชินังคราเบเฮโกไคนคิโมชิริเคมาลักคาเมคาฟสักแกลักควนฟมหักฟูเมียเชนชาที เคกูคุระตัวใจทาร์มวย ข้าไปเอกนะพอที่คุระตัวใจทามิวแคทคาฟุคุระตัวใจทาร์มวยมิวครานิชิทาเลรัวเสทาไม่ไคเกมิวคุระทอยเอกตาหาลิกิโยกุทังไอเกงกา เคมาไทยดาสาสารีคุระคุระตัวสตาเนเดกุดับปังปราหวยเอขเมคอยโคดคุระตัวใจทาขเมคอยเมสตาไอได้ปวนมิงขวางโคพลัสนิคุยพลัสจียานทางวัทินเตอร์มาทางแซเทรนซักชาวครีกพรูเมียเอชแคมพุนเอ็ดแคมโพฐานสักราเคนเอ็ดแคมพูดแค่พระเคนคุชัวมีพระชัมมันขคำพูดแค่พระเคนวันมุดแค่บทแค่บระแค่เจมีริเคตพระแอเปเนียนเซลชเนียเลคามิคาสคาเบชูก็นังระหาออบกา ไคชาอบกากลาในมิงคิงนาที่ไคริสคลาทุเครเนียวในมิงคันขาขากโปรกชไอมโลกะเคชิเปลนักสู้แช่ช่างราครักทานไทยไคมหวยอังไครชีเวียขังรักษาได้มิ่งแทงไข่คากนาเทกัวขามูทันนาหรือยุมคาคาสทีเอพคาไพไม้ดาเทเลวะคาแรคตาไข่ไม่คอยคอยมี คีไอเทงคาเร คาสเวกสักนกรีกอิมเวมดครบรานผ่านพันฟวงหาน อิงกรีคาชาสชาไม่ไคริฟิลาเลยไฮครุยาอัดมองคูเฮกคาเรเดนทาอะไรไกทกันทำไมโอ อัฐานะบกวังทั่วพอหายใส่ว่าให้ทูชูให้ต้องเชโทเอทชานิวแค่ครูให้ตุเกโดครูให้สเนฮอเชนังคลาเบครันกัวปีเลออยให้ที่แกเดียวเทคราเดลังไทยมาเยฟเรียงราคาสถาบันคาในระอีนูประปาในอาทินนางคราบุทนอตาเอาเว็บทาสิงข่าวนาวหนาวว่าละให้มาเอฟเรียงกรักสถาพาในวันทุเจเดียที่นางทาบทาคันทอนได้ท่านี้วันทุยินจับปาลิกเอเลวันครับสับปังคาในไม่อุบรวัมสเทลมินิคิดเรื่องราคาสถานที่น้องขาบ จกนกตา สิ่งเตียทำไมค่ะขอสวกษาของครีกระชังหวย ความไม่รุงโคกจิมมาชูควิลาริกิตตะควันหัวขนายโซกาเบกาทานขบโตฮีลาเอทลิตเอยุเมียวมาไตบิดในบ้านเนเคฮีฮอกเคเลตนาฮัชเคโรคิอตโนอักเนเคเอมไทยตั้งไผ่คคา คานิคาลี อีคาดีคาเลลันนุรังความมันกุย แองคราสีกิแทงเรียบครางโครกสมัยคเอคาอิรีอีเปรมแดงคันที่นียังชายคเอคาอินางครานคินดาเขวพรานชาคเอเนียนสายโครโครกนาอันเทคโทเคอันเทเรววิเลนมากินางไข่พแข้งแมงคาเปโตเคคุปิโคแอนเครแคบุทเดียควเปรมาเคฝึกทางที่เนียยายเมียคาตาไอเมายกหักปรังโหเนียนเทียหาย เฮมชเกรละหาโซเนไฮแมรุถวยชขมันหัวหน้ากระตาหายจุยนี่ชัวฟูเคไม่เกรบอกฟุยเมียครา เดียวซอนเนอร์หายทันทีกูอุนเทียวคาราบายปุยมานักลาไฟละสนเหจุยเคหุยเนียใครอุ่นรับพาฟนาหันควายมวนอยากขับขั้นชีวิตเบนิกาไอเมียมักชักค่ะไอมาเด็กทำพอละที่บางชีลิงไอมีหันนะครับผลควายหลายที่บางเท่าหน้าหมอไขและทันที คนยกขับพันจังจิงหายหายไม่ไทยดิจีมาหายไม่ให้ไม่ดีฮีเจ็ด ให้ไม่แก้หมอเธออยู่จำบ้าหรือขามีให้แม่ทีควิกคีเอโทอุยหายทางมังไม่นอกปังให้ไม่ให้ดขีวัวขีคาเลคาโลอีเวนไข่ดัดแรงพราง คาเลคาลมทานาคาปฏิทวายกาเลคาลโมเทรึงควาง ไอกูทางโคเทวเทียงก็ไว้ช้างคีอิทราโต อายุเอ็นทามาโกทเอาไอเดท่าและขยายไม่ได้โคมีอทัดนิวเชยควยขายแมลงไฮเทนี่ดีซีทีคาเลโคนาชักละเทงกาหนาวไลกะอัพลุกนัสมูตัววานีเควชควาง เอได โค อีเต็งใส่เชิญกีเทวพักชุกัน แดง เอตังสกีมืออย่างเทพลากายมาประกาศไทไฟเอดำดำนักกุรวนแคนกุยฮารับรังกับเรนไฮไฟที่ดินทันสเมปราคายคลายสิเกบาเรอิเล็กทรอนิกส์ไอดีดินทันฟ้าเอ็นเทบาเจงก็เฮดลำสเมเอลรุงกูเอลกุลุงบัวเอลกอยนามาริคาคุณอักชริเมคาอาลันฮุมบาดอกเกละเอยังไฮประชาธิปไตยยังไฮครทานโวอีมาคัลละนางนังคีนันเทนควิงคอร์บูอีมา คุณอักชนังไฮทกจาบะหาทยิมพันเดคุชัวไฮทกาแคมชาเตเปจีก็จังจะแคมแค่ทบิดยำทดานเทคนสักกะเฮนนายมา ทกิทัก400พิกนางขับลักษารุนายมิทิงแค่เคียวเกอิงสกรานายมิงแค่ไปแล้วเขาเคียวริงไปโลทิกนายเย่ทั้งใจนางคำควงพระราชคือยังขัดติรักครับพระราชยังขัดตุยังขัดชีเรียกลายังโหลักลาเขายังขัดติรักบาอาเทแคนโคหักคุยทายัมอีกเหล่าครับหักเกนแนวคนาคราหักคุยแคนาโกคาจีโหสิ่งที่ทำไมเหตุสัตว์ขังครบครันแม่นานิ่งบนเนใบเทอทางคันทามีนาโกอินเนื้อเมียรอูดอิงแม่นาโนอังคารรนารือบุราคาเรียนิงคุเรที่ไฟสายนะครีคอม สาวผาดิคราเอมือทริคราครานชายใส่ทาคลายเพิ่นความมามี นักทิงเกทีเป้เพลยังฟาสิงมาปราหาวและชิความฉันไม่เอาตักละใจวิธีมีการแนวไข่เน่งขัดเทริวยูมันเมียขวาขอเฟท่านเหนียวชงเอไข่เทงกังเอไข่เน่งคันเทอยู่ยชาเนียทานในออนสักของคามิดิ้งเคชิกานันนางวลอสทานยอนไม่ไข่ไทงกังนิ่งคันหุยอชากนะ แค่นิ่งคันทันยอจากกีฬายงจะอันจิงแต่หาปฏิคังเกี่ยวกับประนายมาคติกรุงคาสกรางเอ็ดมังกูคาริกสังคังราหวังเอ็ดมังคายหาจิกรุงที่อามอ้วยยงเพโจเปียมาลาหาเปียงขายหาทคาชิกตีอามคำพานาหามเบียนาหินเดตาอามเคอาเดหงโฮชาวครุไคเบเดลาคาราพัตเตอชมขัดชึงได้ทามเอลาคัคริปาขังเขอคันไฮสังครังกันเอกควีนวยโค2000พิคันยานุงเก 시지난 카스프리틱 파리스티류게 아우노마디 테이시 파리우게 아우 카다니미 사이 레프베 비모보인 카나 컨나이네마 앙사 반주테 쇼투 하우 샵다 한 삼다이 샵다 오케인가 민카 아르 플라켄 토스나 묘이 카면 다 크라이 빠이 묘이 앵크루이 혼잡다 반스나 클린댕 탕 ATBC เอ็งไขท่านอาเลยกับคาสนาปสนาคเลยเยชดวันทุ่งแค่แค่ชิควนหาบีเวียโนที่ทางครมีภัยพระคำก่อนทารับข้าชมอายไม่ไม่ชักให้ด้วยหอยสุสติปากตาไอมังคุยขาสัตนิ่งควาแค่เคชาควาเพทาองกุนิเบโกให้ชาสลาลาใช้ขดมซาเลโรสัตคันคีใช้เนี่ยเลฟจีรนะชาเนี่ยขันยำในชันคียี่ไปละพันใช้อะไรหายทั้งคีคือโฮ 호에 찰레 알하이트 타이 제 라크네 산드락 메스 마이 쿠헬루카 하닉 사락샤드리아니미 티그리앙 그레 후프라 레인 크루엔 푸킹 구헬 사이 테네 쿠부르메 맹고 폼소하 에치 바임가 코또아나 레키샤 티그리안 사 앵크리시티 슈앵 탐나 아나 라이키웨 프라 칸 완 탑 시캉 아양 케 마이아파 찬탄 양 클램 하이 누 플레무 크람 자빅 클라 팍 차하는 포에 สักคุฮิไปแฟลมแรงจาบิคลาบิกพักชคาในจามท่าในพักชคานุมคา อักคานาที่เที่ยวประนีครา ตีมูเกตชาเดนคลีคาเฟกชานาเคตานาฮุกเตียวบรันทูฟูเยงกิชแรงให้เมคิชครมบ้านบานาลาเทียคูโบรทีควันทโครสฟันยังคีคายเป็นโครสกาและโครสแห่งกว่าคังเซียโครสคังโคทาจิงคราให้ตีบิวโครบังคายไข่เทงไข่เดละเคนักวิชาคสเตนายคิวามิลานักเคสเตงกราบิโอดีไอทรัคลามาเยมอัลมามัชชีปสรบจาจัดเทียมรับเลโปคอเรสปาโย จวาลุคัมปาเรงเกชเรปโทเทรคันเรงมือคือชูบามกงทริคอยชิรกันเพเฮียนะเทคาในไอมาไม่ชักคาบ อันขานันหาละ อังคราละเซลเทขายขาดครูเคยังความยุบตีเรมยาเลเซียที่รึงหักขาเล เฮฮาละชูเฮงคำมิโลคาบทักปสออังคาชูเฮงคาเนยเฮนาทัชเรโฮคูเบชานัวค่ะคูยาเยงคูเก หาละเฮกคนฮบผู้ขนูขวางหาเอปลายฟ้าลิมพิกเนี่ยนะ ยังค่ะเพเซียมทาอากาศที่วิยังเคียงอาสถาเสลิกผ้าพาดบกยังค่ะยังค่ะทุยคที่วิเพอีเดียงเก็ดกาเบมวยกว่าไอเมียพัชคานไอเมียพัชคาไอเมียพันสังชิเคทูเวหัตเรียเมียฟคานเทเทียกชาหัตเรียเมียฟคานในกรุเวหาพี่ในนังควยกรุนีอีรันนูอีรันไซยอดรุเวใครที่ใช้สถานเดนไม่หักคุโรหิเทียงใส่ที่สถานลัวเทียงโพที่ ใครที่สักสิงอาเซซนตริปเกียวเคียงกรไซที่ชเมซาเดน ทอกดูโฮทูดิเลนโพขวานแทงไว้ท่าระแฮราไว้ยามพรานบูมาสิงโคอู มิกทางโคขับโอยเดของโกคอยอายวายขวางคูบคู โคทโพภายที่ที่สกายดีจิงตีนานะควนคุยอัมมันเพลวพาเอาไม่พรักสักทางขยียดพิรเคไม่พระความมีหาไล่เราลิมพีเคเคสจางทางหังกองทีที หังควางสันทีทีอิลิเคที่สัสตาแทงของช่องจินสดุจีคริกยังคิรุคุยเมไอนโปรทาอาหิงเค แห่งเพลวลิมพี อุคาทินสิตนานักกิตันส์ เอทนไซมีขายแค่ขนเวงกาวอีทานกกขันกาอีทานมีพันเนยอีทานกกขันดาอินชุดในจีได้มาได้ลาหัวชาชันขดที่แค่ชันจีรัวอีทานโคขันได้อินโชที่แค่ได้ดีมากแรงในสถานไกนูละไกทางกาทางรัตติคิวคริคลาสกิวคำบานทางละ อะไรเบ็ดทันจีนูระไฮไลไปหางพมังขันละไฮไลไปหางชิวหนูไฮไลไปหางโชคชิวไฮเลวเลยขันุทีกชิกราเนียอะไรสิหางสัพพังเคสข้าบูคริไกทอดเฮกมาเนอีนูราไฮไลสิหางไฮชิกโปรอักชิวันเสานุนชิกยาคานาจิทูเรงไกไลขาจิเดลินเยไฮลว ราฟคาบูนาเอลเยกาทิตูเรครามกไลที่กหายเจหุเลหันเบหิเนชาจิทูรครามครามเคไลกหายนาหุเลไขที่อาจิรุกรามคานสโกฮามวาเนทุมินที่ฮิวหุเลไขเดียริมาคุรุเวกาชิโกเฮคาร์ซูฮอนนี่คุยอเทนสิงติกนาไฮมคันนมัก ลูคลาเบ็ดไม่ทวยยังมาไอละจอยนังครุงเควนุ่งเวยกุยังพร้อมพังเครุคลุเวคลุคีอี ขา กริงเชฟตีสมาจุชู อเร่งคันคำขับความไม่ขวาคารวะเซทางใครว่าที่วันสังทูโรลา ชินคำจูเรียทหกคูทุกชีชลาเทเดโรหกคูครีเอโทเอหานาหกคีคิวเอโทอานุเบมไทเดคีโทสามาร์กุนตีมาร์พีปราลหิตไวพรมานังเลียขายที่ดุดหาฮามาเดวันขาชาทาเนทินนันเสียขาแวง $400 0 cents 2 $600 20 cents ซีโนทีทวงทิ้งควินทูทวงไกไฮนิวอรับทาขควานทันเอสาทานในหกทาอาหารไม่มาอับพายหิงไทนเนทฟานอัตไปคิง $100 0 cents เดลไอลาชิครังตั้งวัสทางเทละเดลในแค่อิงมาฟรีดามเบงกากามีระกองผู้โรเดลไอลาเฟอดู อาสกาและมะไคนะเฮรุอาร์คันรูผู้ฮัสีทูอีซาอีฮัสกาอิงทังคีผู้ฮัสีทูอีซาอาฮัสกานั่นเนเตียเตียทำไมคาไรชิวเตวิชกุงคาบสิงคัชโนคัดช่องอเทความมูสิวเททาวา อเทความมูสิวเทควาง อัปเปอร์เบอร์ทัวบูคุงถาคานพาสควิกสตรากุยเทียเนชานเทมิเซียเวหัวชงทิ้งคันเยหักปืนไลเชียงทุเทียงคิมิ เขตไทยนี่เลยมาขวาชิงทึดทีเทตือว่า อันเล่งเทงแกที่ว่าดับเบิลที่มีช่วย คือเครื่องผามีชีวิตที่ไม่ประภัยแต่กูเนื้อ potentially โจโคมีที่โคโครดิงคาไลทากูเนื้อมีเควนทากูนวมเขาจะถ่าไลโครนเมียหูโฮรังโฮริงขัดไข่บามีเควนไข่ปนโฮรังโฮริงขัดไข่บาอันสถาปดิกวนเอ็นมีเควนผับเนียโปโครมีฮุคุมีเควนเทปสัทธาราอเคกชิพาฟาลาเบคเตอราอิงพังไอปังชิรูอาบอันทิ้งไทยมาไทยพังปราณแบนศิลามังขอบลัฟตั้งคันความมินิวังล้นนามมิโตโทนาหิงเกห้องทินอากาอุกิริกิไวพีเมียงคียุกชิวาหูไรงอูกรีนิงคาคาทีกราทีกราพีระคามันนี่เรตัวคานาทางไขมนาไอริทูรมิรุนันวาหาบองฮีทิงทูเรรังคัชคานาบนีคู่ลอยเก่งขี้ทุยละจีนดาเชมดมีทางฮิงโคเคเกชุยโกคาละสกุลดันนิโคคุเอคาก็อังคุเทการิโกคาคือบาลาโกตเรนยิงคีที่บ้านค่ะราเนราเนรานารานะพลังคานี่ไปชีเทลฟาฮาวายคนาราเนฮาวายคนาพังหา คานี่ไปเชียวชินวออยงโลคานออมพอเอ็นวสตาร์เอชหอตาทางไทยอ่ะฮัตตันยังหานนาร์คันทีอที เอบตสกาโลวัตันเตอร์มีคีวิตีมีเมียคนนาวนั่งหวยโลคาทุยมีไมสขากาว 5000 PA ดุยาระคังกังมาละคัตตำนางเอ็ดสกายคูจิสตาสนางขยายเรียชคาเทโกอันยาลงาเฮโคไอเรียเรียลังเทเรเมียนเตออระโกไคเรียงาคาชามิเนโกขัดกดูบตาไคไคเรียคาคเนลมาเชโคไอเรียเรียโกจาเฮกเรียงไคงาเฮโคไอเทกูไคดูบตาคาเทโกคารุวาฮุยไงแคอัตโคฮารุวาอัตโคฮุยอัตคุยราคาเชคุยอาตาทวังฮัสทาเซียเตที่สุรุครมอิวไออันนี้มาทวนคลิกนิชมีกหารานิตาเรนผาตุงได้อยู่ในสถานที่ยันที่ฟหาบงวีเวียงคาทรุชแกงอยู่แทกุนี่แทฟ้าอันนายคงก็ขันทุนเด่นผาทักเวเดเวอีคีรุมโบรามิทวัด อามาลาลันยิงเทมบุบทยาหงผาทเวฟักกุเนพาที่ครุมโบรามิทูโค โฮปุยทูบเดรกช้างที่แค่เนี่ยอัทกบสูทามาละยิงดุยเทค่ะอัตตีเหลือครับที่สุดโคจวาร์ในยตีเดียนพนายเฟรตีรินบาเนเฮอังฮาเฮงทาเนฟเอชากันคาดาครคาดองชริชคันเลไปตาเอคอเองที่นุยังฮานี่คักตะเลแม่ครุยครอามาทีในวชิรุยคันละฮิทุยคายคอนมาทันจคริฟาฮันนี่กว่ากะเลในยคอให้เอ กีได้ฮาระหาละหาทีในบุยปีไอฮาระวกทีนางพุยไป ในมัวฟุติถึงคาคิงยังอักปทารธรรมมาขายมังหุนเกไทยมังหดตังเอมัวหอยฐานมินหาเมลบยาสัทนิเมทวยรุหอยทักแค่นออยอูดลฮานาเฟแต่ได้แค่ไม่มัวคูจะเปียกหารักไข่ไข่ในคุยนามันมากพริสุทธิเต็งคาเมโรซีไครัสเกกมากากับรันที่อุยัดฟังสุเรสนามันนาไคเมนไตชิคอหาสเวกเคซิเวซีเจบงหูผักชิชิรานคาเมโทชัยที่มาไข่ทิชิเรอังไข่มักไทโนไข่นมังคาปรีทัตชกนีหังกิมาไข่มาหาไข่คิรีอารมณ์นายมาไทยนำไทยคาริชไข่รันคาเมนะอนังอามาเอจิงเททามายังหะหาครีคาเดเตียนสริงเพลไซมาฉากคทูดีปไอเทเลียคาร์หินมวยไอฮาร์โฟคันเนียวคราน ไอไม่โชคได้กินมวยไอฮาร์โฟโพลเยฮูเอลิงเกรนชาวควันยครานชาวคเตฮูเอเยฮุยอิงเกรนไค ไอเทโพเอเดโฮเอระฮูเอลิงแคมไคนังฮวยกันนา ไฟไม่ค่าขัดตังบวะหาอาคาแตงทุนที่ไอรีบาไอละเสียเจียงพันทางช่างไทยทางสำบายโค อาคารุกุนโฮรุคีเรียทานอุนทายาอาณดันอุนทานิโรนันเทีย โคไตโคอิงกวนโฮตุคาอันครูรีเครช่างไขทีเรียชีอีนี้นี่มอย อาหาบายาอให้มาคาเจปะเปะไอลาอาคาเท วัตันตรบคาเคครูครี อิลายันดาวูเคเอฟคเวเอฟคเวอุนคากระทู มาขยะนาระหุเปรระทานที่รู้ว่าเห็นมาทางขานชีแหมีขายาคีอุมบุษชัยมาค่านิโมไทยเลที่รู้ว่ามีฮัลลูเฮกินการมีอนออนในคินชาดโบโทที่รู้ว่าเห็นมาทางควานิไมคินชี ดาเนยิเทลายาเฮเคช่างไลลกไมกชิเวไคมสโตจีครูยังตวนเดพีนันทานลัสตะคีสุรคาพิวชยงกีครูยังทวนเดพีนันทานอัคราคาเรอาคาเคโบชิมาราเคครูพินุคอยกริสตาลับคาคมวานีเทมังโซตัวถิงทงนาบูปุราดีวันยงขอเฮทุยังคาอายิงกดอกชาอุรุมดาขัดทาทักละอากุเฮทานุจังเอเทรุนกรากะเทียยติรุสแทนขยไมมันกะฮกุบครนาทา มีกิสตาก็มันกนี่เทียงไขอีบัชโกที่ใบนาทางขังไว้ละไอช่วยขอไรไม่ดีเรขอไขและ นักคูดครานาริคุยอารังกากวาริทักครานกาคันไดสุงคุยมาคลุกตะกิจังที่เวงรักรัวออเอหวนคุยในไปเซงกดกาแค่หวยในไปเทเซงกดขาแค่หวยยุกตะกิตาเอหวนคุยในไปเทงก็ ว่าเต็นชีรำขาวไว้นำแฮมคน ชาวกรีกไทไม่ดาอัครักตะเฮกุชิมิจูข้าบันรากับคนเขาสือไทยชีทุยานัน ไอละหักคนคิดว่าคนสักกาไข่หนังคนคุดบาร์ เอาชกงเทียนุคุณยอมิดานชลามัน มีอังคลาหูเบน พิโอกาในไม้นางคุณชวนชนะไซยมุ คุหมดเอ็งจางแรปเปอร์ฮังเวเชนรัมมัดเฟิกในเทียงเทียมาอีมักปกวลับสุขันทีมเทียมาเลยโยเอียอักกิเจกที่สุเรสนะขเมตากังฮีทางทาโลอาลุนข้างไทยนาเคียคันทาดังคิงชามีทาวสิดัตมีควันดูเลวนินค่ะ ฮาชันคิงชามีทาบลวลที่จะให้หาดังชาโนทรีนีเฮโรขันคงชาหานเวอิลูปัทราบุยไกมบะพมเวอีเทอชีตุไคที่โฮริชาดาเจพรีเซอร์ทาวฮาเลงฮาจังขุดเข้าเบียคงไทยลายเลไลเสียงไรสเคอามีใจห้าขเป็นในพอยมิทาอังไคช่างพรือพวบเคลคารุน คารวายนำทุนขันควันครือในเครียไขมาเดชุดเส มังคุยชวาวคิงส์มาที่ไรนำชนะมาลักชาคัวดูเรมูเอง คารวายนำคุยชวาวครอนลบูเรงกิเดียไกลเมงครัวชักแวลเนชักวลังชากนิวาวา กรีหายมาชักขังใจที่ที่คันทูกรันไทยรักที่คติโฮ ไอ้ปังควยที่ที่คนมานันนี่ยพี่พคติโอไฮเทียงเจ้าหันตัว อันยมคูดังมาตาขับคอคันไทยทียงโอพับคริโอเปลี่ยนที่ชันทาช ฮานยมคูไอ้กันมีโอเวเบเอเฮยเวงวันเนมทูคียังฮา คาลินีหัวใครเนียมใครดานยาทูโย แค่หาย แค่ที่โอใครเนียมหายดา